ท่านมาพร้อมด้วย พลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตาที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลอากาศเอกสุรพงษ์ชุดพมลผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงกลาโหม พลเอกหม่อมหลวงสุปรีดีประวิตรหัวหน้าสำนักรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ พลเอกสนิทชนกสังขจักรนะครับ ปลัดกระทรวงกลาโหมพลเอกทรงฤทธิ์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลอากาศเอกพันภักดีพัชรพงศ์ผู้บัญชาการทหารอากาศพลอากาศโทวรชิรพลดวงน้อยเจ้ากรมยุทธการทหารอากาศนะครับพลอากาศโทปฏิภาณสอนใจดีเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารอากาศนะครับนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์อาจบริพัตรและนาวาอากาศตรีสิทธานิกรนะครับ ในขณะนี้นะครับ เฮลิคอปเตอร์ สามลำ กำลังจะวิ่งเข้าสู่บริเวณ ลานจอดเฮลิคอปเตอร์สนามฝึกใช้อาวุธทางอากาศ